ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Road Review ที่ซึ่งเครื่องจักรรบครองท้องฟ้าและความเร็วผสานกับพลัง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการเดินทางสุดพิเศษกับ F-17 Fighter Jet รุ่นปี 2026 สัตว์ร้ายสมัยใหม่ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การรบทางอากาศโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่การออกแบบที่ล้ำสมัยภายในสุดไฮเทคไปจนถึงสมรรถนะอันไร้คู่แข่งและราคาประเมินรีวิวนี้มีครบทุกมิติ รัดเข็มขัดให้แน่นเพราะอนาคตแห่งการครองน่านฟ้ากำลังจะเริ่มขึ้น สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเกี่ยวกับ F-17 ปี 2026 คือท่าทางที่ดุดันของมันมันไม่เพียงแค่ดูเหมือนเจ็ตแต่มันดูเหมือนนักล่าที่แท้จริง เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวขอบที่ออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับ และวัสดุดูดซับเรดาร์ขั้นสูงทำให้มันมีลักษณะเหมือนผีที่บินอยู่กลางอากาศ โครงสร้างของมันได้รับการปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีล่องหนรุ่นที่ 5 รวมกับหลักอากาศพลศาสตร์รุ่นใหม่ ลดแรงต้านและเพิ่มความคล่องตัว เครื่องยนต์คู่ด้านหลังส่งกำลังได้อย่างน่าประทับใจ พร้อมพลังขับเคลื่อนมหาศาลส่วนหางรูปตัว V และพื้นที่หน้าตัดเรดาร์แคบทำให้มันแทบจะล่องหนต่อระบบเรดาร์ของศัตรู ไม่ได้แค่สร้างมาเพื่อรบแต่มันสร้างมาเพื่อชัยชนะ เมื่อเข้าใกล้ยิ่งขึ้นรายละเอียดภายนอกก็ยิ่งน่าทึ่ง ปลายจมูกติดตั้งเรดาร์ AESA ขั้นสูงสามารถติดตามเป้าหลายเป้าได้พร้อมกันอย่างแม่นยำ จุดแขวนอาวุธใต้ปีกรองรับขีปนาวุธและระเบิดอัจฉริยะหลากหลายชนิด ทำให้มันเป็นพลังทั้งในเชิงรุกและรับ ล้อขึ้นลงทำจากวัสดุผสมคาร์บอนไทเทเนียม เพิ่มความแข็งแรงแม้ในสภาพการรบที่รุนแรง ตั้งแต่ท่อเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ไปจนถึงระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ทุกนิ้วของ F-17 ได้รับการออกแบบมาเพื่อความหลากหลายในภารกิจ เข้ามาดูภายใน cockpit คือที่ที่เวทมนต์เริ่มต้น ห้องนักบินสุดล้ำนี้ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ ด้วยจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ 3 จอระบบเล็งผ่านหมวกนักบิน และระบบ AI ที่สั่งงานด้วยเสียงการออกแบบเน้นความสะดวกของนักบิน ทุกอย่างอยู่ในระยะที่เอื้อมถึงและลดการรบกวนในสถานการณ์ตึงเครียด ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly by Wire พร้อม AI เชิงคาดการณ์ที่ปรับตามสไตล์ของนักบินระหว่างบิน จุดเด่นใหม่ในรุ่น 2026 คือ HUD เสริมความจริง AR ที่แสดงข้อมูลสนามรบตรงในมุมมองของนักบิน เบาะที่นั่งออกแบบมาเพื่อต้านแรงจีบูด้วยเมมโมรีโฟมและมีระบบออกซิเจนขั้นสูงสำหรับการบินระดับสูงและความเร็วเหนือเสียง แต่นี่คือจุดเด่นที่สุดสมรรถนะของ F-17 ที่ครองท้องฟ้าได้อย่างแท้จริง มันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ที่มีระบบ Afterburner ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 2.1 หรือกว่า 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไต่ระดับความสูง 50,000 ฟุตได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาที และมีรัศมีปฏิบัติการ 1,200 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักอยู่ที่ 1 1 ต่อ 1 ทำให้บินขึ้นในแนวดิ่งและพลิกตัวได้ง่ายดาย มันยังมาพร้อมกับอวิโอนิกล้ำยุค ระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์และระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมสามารถทำได้ทั้งภารกิจรบกลางอากาศ ภารกิจโจมตีระยะไกลสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการสอดแนมเชิงลึกด้วยระบบรบกวนเรดาร์โหมดล่องหนและการแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์มันสามารถปฏิบัติการเดี่ยวหรือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจจับมันแทบเป็นไปไม่ได้ด้วยสัญญาณเรดาร์ต่ำและการพรางความร้อน ด้านอาวุธ F-17 มีพลังทำลายล้างมหาศาลรองรับขีปนาวุธ AIM-120D ระเบิด JDAM แบบนำวิถีและปืนกลหมุนขนาด 20 มิลลิเมตร ในตัวพร้อมอัตราการยิงที่สูงเครื่องบินสามารถสลับจากโหมดรบกลางอากาศเป็นโจมตีภาคพื้นได้ภายในไม่กี่วินาที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทุกสถานการณ์รบ ราคาล่ะ แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขแน่ชัดเนื่องจากข้อสัญญาทางทหาร แต่ราคาประเมินต่อหน่วยในปี 2026 อยู่ระหว่าง 80-95 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับสเปครุ่นส่งออกอาจมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย หากมีเรดาร์ขั้นสูงถังเชื้อเพลิงเสริม หรือแพ็กเกจอาวุธเฉพาะการดูแลรักษาและต้นทุนการปฏิบัติการคาดว่าจะลดลงถึง 20%จากรุ่นก่อนหน้าเนื่องจากมีการออกแบบที่มีประสิทธิภาพและโมดูลาร์ สรุปคือ F-17 ปี 2026 ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรด แต่มันคือการปฏิวัติวงการเครื่องบินรบอย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีล่องหนแห่งอนาคตความคล่องตัวสูงอาวุธอันทรงพลังและข้ออบพิษที่ออกแบบเพื่อมนุษย์ มันถูกสร้างมาเพื่อสงครามสมัยใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้าหรือการโจมตีเชิงรุก F-17 คือตัวเปลี่ยนเกมแห่งศตวรรษ ติดตาม Auto Road Review สำหรับการอัปเดตสุดมันจากโลกแห่งความเร็ว เทคโนโลยี และอากาศยานจนกว่าจะพบกันใหม่ จงเฉียบคม